มหาชอขอมาเล่า แปลกแต่จริง ชุดที่สอง แปลกแต่จริงเรื่องที่หนึ่ง ถอดวิญญาณ ผมเริ่มศึกษาเรื่องการนั่งสมาธิ ซึ่งไม่เคยมีความรู้ในเรื่องนี้มาก่อนเลย โดยเฉพาะเรื่องของจิตและวิญญาณ ที่อาจารย์บางคนบอกว่าสามารถถอดออกมาได้ ผมเป็นคนที่ไม่ค่อยจะเชื่ออะไรง่ายๆ ถ้าสิ่งเหล่านั้นพิสูจน์ไม่ได้ด้วยตัวเอง เรื่องของจิตวิญญาณนี่ก็เหมือนกัน ผมจะต้องพิสูจน์ให้รู้ว่ามีจริงหรือไม่ ผมปฏิบัติตามผู้สอนทุกอย่าง คือถือศีลห้า สวดมนต์ไหว้พระเช้าเย็น นั่งสมาธิให้ได้วันละ 15 นาทีเป็นอย่างน้อย ตามตำราการนั่งสมาธิ ขาขวาทับขาซ้าย มือขวาทับมือซ้าย ผมนั้นเป็นคนอ้วนหน่อยและไม่เคยนั่งขัดสมาธิมาก่อนเลย จึงนั่งไม่ทน ประมาณ 5 นาทีก็ปวดเมื่อย ทนไม่ได้ก็ต้องเลิก แต่ใจผมนั้นอยากจะนั่งนานๆ และอยากจะเห็นอะไรต่อมิอะไรที่อาจารย์แต่ละท่านเขียนบอก บางท่านก็บอกว่าเห็นรูปพระพุทธรูป บางท่านก็บอกว่าจะเห็นนิมิตดวงนิมิตต่างๆ บางท่านบอกว่าสามารถไปนรกไปสวรรค์ได้ คืนหนึ่งกลางเดือนธันวาคมปี 2535 เวลาประมาณ 5 ทุ่มกว่า หลังจากผมสวดมนต์เย็นเสร็จแล้ว ผมก็ดับไฟในห้องพระ ล้มตัวลงนอนหงายบนพรม หันศีรษะไปทางพระพุทธรูป ทำสมาธิโดยหลับตานิ่ง นั่งไม่ได้ เพราะมันปวดเมื่อย ก็เลยใช้การนอนสมาธิแทน กำหนดลมเข้าออกบริกรรมพุทธ และก็หายใจเข้าบริกรรมโธหายใจออก ใจนิ่งจดจ่ออยู่แต่ที่ลมหายใจเข้าออกเท่านั้น แรกๆหูได้ยินอะไรใจก็จะออกไปตามเสียงนั้น ต้องคอยดึงใจกลับมาอยู่ที่การกำหนดคำว่าพุทโธเท่านั้น ประมาณครึ่งชั่วโมง หูก็ไม่ได้ยินเสียงอะไรเลย แม้แต่เสียงของนาฬิกาที่เดินอยู่ในห้องพระ ลมหายใจของตัวเองก็เกือบจะไม่รู้ เงียบและก็นิ่งไปเฉยๆ แต่ตามเนื้อตัวและแขนขารู้สึกเลือดฉีดตึงขาราวกับจะปริจะแตกออกให้ได้ จะว่าชาเพราะเป็นตะคริวก็ไม่ใช่เพราะผมไม่ได้นั่งทับขาหรือว่าแขนเลยเป็นการนอนอย่างสบายเหยียดยาวมือทั้งสองที่วางทาบกันอยู่บนอกนั้นเกร็งแข็งตัวขึ้นงอหงิกเหมือนคนตายที่ถูกไฟเผาเลือดในกายรู้สึกหยุดเดิน ใจวิววิวคล้ายจะหลุดลอยออกจากร่าง ผมรู้สึกตกใจมากไม่คิดว่าการทำสมาธิจะเป็นเช่นนี้เลย ความรู้สึกบอกกับตัวเองว่าเราจะต้องตายแน่ๆความกลัวตายทำให้ผมรีบลืมตาออกจากสมาธิทันที หายใจเข้าปอดอย่างเต็มแรง ทั่วร่างกายยังชาไปหมดเหมือนเป็นเหน็บชาเลือดที่รู้สึกหยุดเดินเริ่มเดินเป็นปกติ แทรกซ้อนไปตามผิวหนังและก็ปลายเท้ามือสู้ซ่า ผมค่อยๆกระดิกส่วนต่างๆของร่างกาย ว่าจะใช้งานได้หรือเปล่า ทุกส่วนก็ทำงานเป็นปกติ ใจคอก็ดีขึ้นมามาก ยกมือขึ้นลูบใบหน้าและตามตัวให้เลือดเดินผ่าน ผมพยายามถามตัวเองว่า ทำไมการทำสมาธิจึงเป็นเช่นนี้และรู้สึกกลัวมากคิดว่าคงไม่กล้าทำสมาธิอีกแล้ว ความกลัวนั้นคือกลัวว่าจิตวิญญาณจะหลุดลอยออกไปจากร่าง เหตุการณ์ประหลาดที่เกิดขึ้นกับผมนี้ ผมได้เล่าให้พี่เปรมจิตฟังบังเอิญท่านลงมาจากอุตรดิตถ์ท่านหัวเราะชอบใจแล้วก็บอกว่า ปรีจงทำต่อไปเถอะ อย่ากลัวแล้วจะสำเร็จเองจะเห็นอะไรแปลกๆใหม่ๆก็อย่างนี้แหละ คำพูดของพี่เปรมจิตเหมือนยาชูกำลังทำให้ผมมีความกล้าและศรัทธาที่จะปฏิบัติสมาธิต่อ วันหนึ่งเป็นคืนวันที่3มกราคมปี 2536 หลังจากสวดมนต์ไหว้พระเสร็จก็ดับไฟในห้องพระแล้วก็ล้มตัวลงนอนหงายเหยียดยาวกับพรมหลับตานิ่งทำสมาธิเป็นปกติ ผมนั่งสมาธิไม่ได้ กำหนดลมหายใจเข้าออกช้าๆ พุทโธพุทโธ หูยังได้ยินเสียงสุนัขเห่าหน้าบ้านเสียงรถวิ่งอยู่ในถนนต้องข่มจิตให้นิ่งอยู่ที่ดวงนิมิตที่ปรากฏขึ้นเป็นแสงระยิบระยับเหมือนดวงดาวเพ่งอยู่ท่ามกลางดวงดาวระยิบระยับเหล่านั้นซึ่งผมคิดว่าเป็นไฟธาตุในร่างกายของเราทุกคนที่มี แสงนั้นเป็นความรู้สึกทางสมองที่ส่งผ่านทางประสาทสายตา ผมเพ่งอยู่เช่นนั้นอยากจะรู้ว่าต่อจากดวงดาวที่ระยิบระยับอยู่นั้นต่อไปจะเป็นอะไร ไม่ใช้มโนภาพวาดหรือไม่ใช้จิตคิดนำเอาอยากรู้จริงๆว่าต่อไปจะเป็นรูปอะไร การกำหนดลมหายใจเข้าออกและการบริกรรมพุทโธหยุดไปโดยอัตโนมัติ ไม่รู้ว่าลืมไปหรือยังไงเสียงต่างๆเงียบไปโดยปริยายไม่มีเสียงสุนัขเห่าไม่มีเสียงรถวิ่ง ทุกสิ่งทุกอย่างเงียบดีเหลือเกิน เงียบจนเรียกว่าวังเวง ภาพที่ปรากฏในเบ้าตาระยิบระยับนั้นเปลี่ยนเป็นแสงวูบวาบสีขาวใหญ่ ขยายเข้าขยายออก ไม่หยุดนิ่ง บางครั้งวิ่งเข้ามาทางขวาผ่านหน้าไปทางซ้ายแล้วหายไปภาพใหม่ก็เกิดมาอีกจากทางขวาซึ่งเดิมเป็นจุดเล็กๆแล้วก็ใหญ่ขึ้นใหญ่ขึ้นคล้ายๆกับการซูมกล้องของภาพยนตร์ผ่านไปอยู่เช่นนี้เป็นภาพที่ตื่นเต้นและก็สนุกดีเหมือนเราอยู่หน้าจอโทรทัศน์ที่เขาฉายภาพไตเติ้ลซูมเข้าซูมออกมีลูกกลมๆสีขาวบ้างสีฟ้าบ้างวิ่งไปวิ่งมา ผมใช้จิตจับนิ่งอยู่ที่ภาพดวงกลมสีขาวลูกหนึ่งที่วิ่งเข้ามานั้นไม่ให้เคลื่อนไหวไปไหนภาพนั้นไม่หยุดนิ่งอย่างที่เราคิดหรือว่าอย่างที่เราบังคับกลับวิ่งเข้าหาเราแล้วก็หายไป ผมใช้ความพยายามอีกเพ่งนิ่งอยู่ที่ดวงสว่างสีขาวเล็กๆที่รู้สึกไกลออกไป เพ่งนิ่งอยู่ที่ดวงนั้นไม่สนใจดวงอื่นๆที่วูบวาบอยู่รอบข้าง คราวนี้ดวงสีขาวนั้นนิ่งอยู่กับที่ไม่ยอมเคลื่อน แต่แสงสว่างสว่างมากขึ้นกว่าเดิมสีนวลๆกลับสว่างขึ้นส่องประกายวูบวาบราวกับเพชร ร่างกายของผมแข็งทื่อเลือดในกายเหมือนจะฉีดแรงจนรู้สึกผิวหนังปริเกือบจะแตกมือทั้งสองที่ประสานกันอยู่ที่หน้าอกงอหงิกขึ้นเหมือนถูกไฟเผา ตายเป็นตาย ผมบอกตัวเองเช่นนั้น จะไม่ยอมละออกจากสมาธิเป็นอันขาด เพ่งดูที่ดวงนิมิตสว่างลูกนั้น ต่อไปเรื่อยๆและทันใดนั้นสิ่งมหัศจรรย์ก็เกิดขึ้นกับผมความรู้สึกเหมือนกับจิตวิญญาณของผมหลุดลอยออกจากร่าง มองเห็นร่างของตัวเองที่นอนยาวเหยียดอยู่ตรงนั้นเป็นร่างของคนตายที่ไม่มีอาภรณ์สวมใส่ลักษณะท่าทางเหมือนความรู้สึกของผมขณะก่อนวิญญาณจะหลุดลอยไป แขนทั้งสองข้างงอแข็งทื่อ โอ้นี่ร่างกายของเราเองหรือ โอ้นี่จิตวิญญาณมีจริงหรือ วิญญาณและร่างกายไม่เกี่ยวข้องกันเลยร่างกายจะเน่าจะเปื่อยหรือตายไปแต่วิญญาณยังอยู่วิญญาณไม่มีการตาย ความปลื้มปีติล้นพ้นประดังเข้ามาสู่ตัวผมอย่างมากมาย ผมทำสำเร็จแล้วผมเห็นแล้วน้ำตาผมไหลพรากสะอึกสะอื้นวิญญาณกลับเข้าสู่ร่างเมื่อไหร่ก็ไม่รู้ตัวรู้ตัวก็สะอึกสะอื้นมากมายดีใจปลื้มใจบอกตัวเองเหมือนคนบ้าคลั่งว่าโอ้ เราทำสำเร็จแล้ว เราทำสำเร็จแล้ว เราถอดจิตถอดวิญญาณได้แล้ว คราวนี้เราจะทำอะไรก็ได้ เราจะไปไหนๆก็ได้ ผมลุกขึ้นกราบไหว้พระด้วยความดีใจจริงๆ ขอบคุณพระพุทธเจ้าที่ท่านได้กรุณาเมตตาให้ผมได้เห็นอะไรแปลกๆมากมาย ที่ในชีวิตผมไม่เคยเชื่อ หรือว่าไม่เคยเห็นมาก่อน บัดนี้ผมมีความเชื่อแล้วว่าวิญญาณนั้นมีจริง ท่านผู้ฟังที่เคารพรักทุกท่าน ความเชื่อและความศรัทธาเป็นบ่อเกิดแห่งความสำเร็จอันยิ่งใหญ่ ไม่ว่าเราจะทำงานสิ่งใด ถ้าเราปราศจากความศรัทธาและความเชื่อเสียแล้ว งานเหล่านั้นจะไม่สำเร็จได้เลย แต่ความเชื่อและความศรัทธานั้นต้องอยู่บนรากฐานของความเป็นจริง และสิ่งที่พิสูจน์ได้ ไม่ใช่เชื่ออย่างงมงาย หรือว่าแบบโง่เขลาเบาปัญญา ผมเชื่อแล้วว่าจิตวิญญาณมีจริง แล้วอิทธิฤทธิ์ล่ะ สิ่งเหล่านี้มีบ้างไหม ใจผมยังสงสัยและคลุมเครือ ผมชอบคำว่าสุญญตาของท่านอาจารย์ยันตระที่ท่านเทศน์ให้ฟัง คิดในใจว่าเราควรหาสิ่งใดมาแขวนคอเป็นที่ระลึก เตือนใจให้คิดถึงคำเหล่านี้อยู่เสมอ ใจก็คิดอยู่ว่าจะหาหวายลูกนิมิตมาแขวนคอแทนสัญลักษณ์ของคำว่าสุญญตา เพราะลูกนิมิตนั้นเป็นลูกวงกลมหวายลูกนิมิตเป็นสิ่งที่ชาวพุทธชาวเราเคารพนับถืออยู่แล้วว่าเป็นของศักดิ์สิทธิ์ ปกป้องผองภัยใดๆได้ทั้งสิ้น ผมสืบเสาะตามวัดต่างๆในกรุงเทพ แต่ก็ไม่ปรากฏว่าที่ใดมีหวายลูกนิมิต หลายสัปดาห์เข้าความคิดนี้จึงลืมเลือนไป คืนหนึ่ง ท่ามกลางความเงียบสงัดของยามราตรี ประมาณตีหนึ่ง ทุกชีวิตภายในครอบครัวของผมหลับกันหมดแล้ว มีแต่ผมเพียงคนเดียวที่นั่งขัดสมาธิตัวตรง มือขวาทับมือซ้าย ปลายนิ้วหัวแม่มือทั้งสองชนกัน บริกรรมคำว่าพุทโธพุทโธอย่างแผ่วเบา ผมปฏิบัติเช่นนี้เกือบทุกคืน ตั้งแต่ผมรู้ว่าจิตและวิญญาณนั้นมีจริง เป็นการฝึกให้จิตสงบนั้น และก็มีพลังยิ่งยิ่งขึ้น และก็เป็นความสุขอย่างยิ่ง ที่ผมไม่เคยพบประสบมาก่อนเลย ทุกครั้งที่นั่งสมาธิโดยปราศจากสิ่งต่างๆมารบกวนของจิต จะรู้สึกอิ่มเอิบสุขสบาย คืนนั้นก็เช่นกัน ในท่ามกลางความเงียบสงับนั้น แสงสว่างขาวโพลนประดุจดวงไฟดวงใหญ่จรัสจ้าอยู่ท่ามกลางดวงใจ ผมเพ่งแสงไฟดวงใหญ่นั้นอย่างรู้สึกปีติเป็นล้นพ้น อิ่มเอิบและก็ซาบซ่านไปทั่วกาย ตัวเบาราวกับปุยนุ่นและเหมือนตัวเองจะกลับกลายเป็นลูกกลมๆลูกหนึ่งที่สามารถจะลอยไปที่ใดๆก็ได้ ความรู้สึกบอกกับตัวเองเช่นนี้จริงๆ ทันใดนั้น ไฟดวงใหญ่ที่ขาวโพลนอยู่นั้นส่องรัศมีจรัสจ้ามากยิ่งขึ้นแจ่มชัดจนเหมือนแสงเพชรที่กระทบกับแสงไฟเป็นประกายวูบวาบ และทันทีเสียงเปรี้ยงก็ดังขึ้นเหมือนใครเอาก้อนหินขว้างที่กระจกหน้าต่าง ผมสะดุ้งตกใจจนขนลุกซู่ไปทั้งตัวแสงไฟจรัสจ้าในนิมิตนั้นหายไป ผมพยายามทำสมาธิใหม่บริกรรมพุทโธพุทโธเพื่อจะให้จิตที่กระเจิดกระเจิงไปนั้นกลับมาที่เก่า คิดในใจว่าอาจจะมีใคร ยิงหนังสติ๊กมาแต่ไกลแล้วก้อนหินก้อนนั้นอาจจะมาถูกกระจกหน้าต่างหรืออาจจะเป็นแมลงกลางคืนวิ่งมาชนกระจกหน้าต่างก็เป็นได้ แต่พลังจิตนั้นล้มเสียแล้วไม่สามารถที่จะนั่งสมาธิต่อไปได้ผมจึงแผ่เมตตา แล้วก็เลิกการทำสมาธิกราบพระแล้วก็เข้านอน เช้าวันรุ่งขึ้นเวลาประมาณ 6 นาฬิกาผมต้องตื่นนอนอาบน้ำแล้วก็เข้าห้องสวดมนต์ไหว้พระตามปกติ ขณะที่ผมนั่งลงกราบพระเตรียมจะหันไปหยิบธูปซึ่งอยู่ในกล่องวางอยู่ข้างๆ ผมต้องสะดุ้งตกใจอย่างบอกไม่ถูกเมื่อเหลือบไปเห็นหวายลูกนิมิตสีดำชิ้นหนึ่งยาวประมาณ2 นิ้ววางอยู่บนพรมสีแดงข้างๆกล่องธูปนั้น ผมขนลุกซู่ไปทั้งตัว ดีใจแล้วก็ปลื้มใจที่ได้สิ่งที่ตนปรารถนา ผมใฝ่ฝันและต้องการหวายลูกนิมิตมานานแล้วแต่หาเท่าไหร่เท่าไหร่ก็ไม่ได้ ประหลาดและมหัศจรรย์จริงๆ ทันทีผมนึกถึงเหตุการณ์เมื่อคืนนี้ขณะที่ผมนั่งเข้าสมาธิอยู่และมีเสียงดังเปรี้ยงเหมือนคนขว้างอิฐมาที่กระจกหน้าต่าง แล้วผมก็นึกเลยไปถึงเมื่อ20 ปีก่อนโน้นสมัยเมื่อผมเป็นหนุ่มคุณแม่เคยพาผมไปหาคุณพี่พรรัตนสุวรรณที่บางขุนพรหม จะธุระอะไรผมจำไม่ได้ว่าขณะนั้นพี่พรและเพื่อนกำลังคุยกันอยู่ในห้องพระบนชั้นสองเมื่อผมและคุณแม่เข้าไปในห้องพระพี่พรก็เล่าให้ผมฟังว่าเมื่อคืนที่ผ่านมาขณะที่พี่พรนั่งสมาธิอยู่นั้นพระสมเด็จเสด็จมาเสียงดังเหมือนคนเอาก้อนหินขว้างกระจกจึงออกจากสมาธิ ไปดูกระจกนึกว่ากระจกแตก แต่กระจกทุกบานไม่แตกกลับเห็นพระสมเด็จวางอยู่ที่ตรงพื้นท่านบอกว่าท่านดีใจมากๆครั้งนั้นผมก็นึกในใจว่าไม่มีความเชื่อในสิ่งที่พี่พรรัตนสุวรรณเล่าให้คุณแม่และผมฟังเลย แต่คราวนี้ ผมเชื่อแล้วเชื่อว่าอิทธิฤทธิ์และปาฏิหาริย์นั้นมีจริงและก็ขออภัยคุณพี่พรรัตนสุวรรณไว้ณที่นี้ด้วย ท่านผู้ฟังที่เคารพรักทุกท่าน สิ่งมหัศจรรย์และเร้นลับในโลกนี้นั้นมีจริงครับถ้าใครไม่ประสบกับตัวเองแล้วจะไม่รู้เลย ผมได้นำเรื่องหวายลูกนิมิต ที่เสด็จมาหาผมนี้ไปเล่าให้ใครต่อใครฟังบางคนก็เชื่อแต่บางคนก็ไม่เชื่อผมคิดว่าเขาเหล่านั้นก็คงเหมือนผมเมื่อ20กว่าปีก่อนที่พี่พรรัตนสุวรรณเล่าเรื่องพระสมเด็จเสด็จมาเอง ผมไม่เห็นกับตาผมจึงไม่เชื่อ แต่บัดนี้ผมเชื่อแล้วและเชื่ออย่างสนิทใจด้วยเพราะเมื่อผมบวชเมื่อวันที่2เมษายน 2536 ที่วัดเขาพระตำบลทับคางอำเภอเขาย้อยจังหวัดเพชรบุรีผมได้ประสบกับตัวเองมาอีกครั้งหนึ่งเกี่ยวกับเรื่องของพระเสด็จมาเองนี้ แปลกแต่จริงเรื่องที่สอง ปาฏิหาริย์ร.5 ดลใจให้เจอสามี ดิฉันเป็นคนที่นับถือเสด็จพ่อร.5 มากคนหนึ่ง ถ้ามีเรื่องไม่สบายใจก็จะสวดคาถาร.5 และก็ขอพรต่อพระองค์ท่านเสมอ เริ่มเข้าเรื่องเลยนะคะ ดิฉันนั้นมีอาชีพค้าขายส่วนสามีก็ทำงานการรถไฟคือเป็นลูกจ้างชั่วคราว ทุกวันศุกร์ตอนเย็นประมาณ 5 โมงเย็นดิฉันกับสามีก็จะนั่งรถเครื่องไปที่หลังสวน จากสุราษฎร์ถึงหลังสวนก็ประมาณ100 กว่ากิโลเมตร พอดีวันนั้นดิฉันไปกับสามีเหมือนเดิมพอไปถึงหลังสวนประมาณ 1 ทุ่มกว่าก็จะเข้าตลาดหลังสวนเพื่อไปซื้อกับข้าวเอาไว้ให้พ่อแม่ของดิฉันที่อยู่สวนกาแฟ พอดิฉันซื้อกับข้าวแล้วก็เดินกลับจะขึ้นรถเครื่อง สามีบอกว่า รถยางแบน ดิฉันก็ว่ารีบไปปะเลยเดี๋ยวร้านก็จะปิดเพราะว่ามันมืดแล้ว ดิฉันกับสามีก็แยกทางกันเดินหาร้านปะยางสามีไปทางดิฉันไปทางดิฉันไปเจอร้านปะยางก็บอกเขาว่าอย่าเพิ่งปิดร้านนะเดี๋ยวจะมาปะยางถ้ามีผู้ชายมีหนวดผ่านมาก็บอกว่าให้รออยู่ที่ร้านนี้ แล้วดิฉันก็ไปหาสามี หาเท่าไหร่เท่าไหร่ก็ไม่เจอประมาณ2 ทุ่มกว่าดิฉันก็เริ่มใจไม่ดีแล้วเพราะว่าไม่รู้จะทำยังไงดีดิฉันมีเงินอยู่ก็จริงแต่ผู้หญิงตัวคนเดียวจะเดินทางกลางค่ำกลางคืนมันน่ากลัวส่วนสามีเดินจูงรถเครื่องอยู่คันหนึ่งโดยไม่มีเงินติดตัวเลยดิฉันเริ่มร้องไห้แต่มือกำเหรียญร.5ที่คอไว้แล้วก็ท่องคาถาบอกท่านว่าช่วยดลบันดาลให้ลูกได้เจอกับสามีด้วยเถิด ประมาณ15 นาทีสามีก็จูงรถเครื่องมาทางที่ดิฉันอยู่ดิฉันดีใจมากร้องไห้แล้วก็บอกสามีว่าไปปะยางกันเถอะเพราะบอกทางร้านว่าอย่าเพิ่งปิดร้าน ตกลงคืนนั้นดิฉันไปถึงที่สวนของแม่ก็ประมาณ4 ทุ่มพ่อแม่เป็นห่วงมากและก็ยังมีอีกเรื่องหนึ่งที่ดิฉันได้ประสบมาสามีดิฉันเป็นต้อเนื้อที่ตาข้างขวาจะมองไม่เห็นอยู่แล้วดิฉันไม่รู้ว่าจะทำยังไงดีก็เลยจุดธูปแล้วก็บอกท่านเสด็จพ่อร.5ว่า ขอให้ต้อเนื้อที่ตาสามีของลูกหายแล้วลูกจะไม่กินเนื้อวัวไม่กินเนื้อควายตลอดชีวิตทั้งสองคน ดิฉันบอกท่านไว้ประมาณ1 เดือนกว่าๆ ต้อเนื้อที่ตาของสามีก็เริ่มจางหายไปจนทุกวันนี้ก็ไม่มีต้อเนื้ออีกเลย จากนั้นมาเราก็หยุดกินเนื้อวัวเนื้อควายทั้งสองคน เมื่อมีลูกดิฉันก็ห้ามลูกไม่ให้กินเนื้อเหมือนกัน หลังจากนั้นประมาณ1 ปีกว่าๆดิฉันเกิดขัดสนเรื่องการเงินจึงได้จุดธูปบอกท่านว่า เสด็จพ่อร.5ช่วยลูกด้วยเถิดลูกขัดสนเรื่องเงินเรื่องทองมากเจ้าหนี้เขาจะมาเก็บเงินค่าประกัน AIA ลูกยังไม่มีที่จะให้เขาเลย พอดิฉันบอกแล้วมานั่งกินข้าวกับสามีพอกินข้าวเสร็จเดินผ่านทางหิ้งพระก็เห็นขี้ธูปเป็นตัวเลขดิฉันจึงซื้อหวย901ปรากฏว่าถูกหวยประมาณ 80,000 กว่าบาทจึงซื้อของมาถวายท่านและก็บูชาท่านตลอดมาจนทุกวันนี้สามีดิฉันมีรูปไม่ว่าจะเป็นรูปปฏิทินหรือว่ารูปหล่อของเสด็จพ่อร.5ประมาณกว่า100 รูปที่เขาสะสมไว้เพราะว่าเขานับถือท่านมากๆดิฉันจะนึกถึงท่านตลอดไม่ว่าจะทำอะไรจะไปค้าไปขายก็อธิษฐานถึงท่านอยู่เสมอ สาธุสาธุสาธุพระสยามมินโท โปรดติดตามมหาชอขอมาเล่าแปลกแต่จริงชุดที่3ในคลิปต่อไป